สวัสดี ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้กับเสียงแห่งรัก บางครั้งเราเผลอเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น พยายามเป็นในสิ่งที่โลกคาดหวัง จนลืมไปว่าหัวใจเราต้องการเพียงความจริงใจเท่านั้น เธอไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเลยนะ เพราะความงดงามไม่ได้เกิดจากการทำทุกอย่างให้ถูก แต่มันเกิดจากการเป็นตัวเองในแบบที่ซื่อสัตย์ที่สุด ถ้าวันนี้เธอรู้สึกเหนื่อยจากการต้องพยายามมากเกินไป ขอให้เธอหยุดแล้วหายใจลึกๆ ฟังเสียงหัวใจตัวเองอีกครั้ง มันอาจพูดเบาๆว่า เธอทำดีที่สุดแล้วนะ และนั่นก็เพียงพอแล้ว เธอไม่ต้องเร่งไม่ต้องฝืน แค่ค่อยๆเดินไปในจังหวะของหัวใจตัวเอง เพราะการเป็นตัวเองคือของขวัญที่งดงามที่สุดที่เธอจะมอบให้โลกใบนี้ ขอให้เธอกอดตัวเองแน่นๆ แล้วพูดเบาๆว่า ฉันรักตัวเอง แม้ในวันที่ฉันยังไม่สมบูรณ์ เพราะแท้จริงแล้วความรักไม่เคยต้องการความสมบูรณ์แบบเลย